ครั้งที่มีงานที่แบบว่าให้เราไปร้องเพลงอ่ะบอกแล้วจ้างร้อยเล่นพันหนึ่งหมื่นหนึ่ง
เออ
เมื่อกี้เล่นเต็มที่เลย
เออร้องสดด้วยเมื่อกี้กับ
สุด
ร้องสดค่ะร้องสดทุกงานค่ะ
เปียโนพี่โตด้วย
แล้วเมื่อไหร่จะไปร้องกับคุณโอบบ้างคะ อ่าคนละเลย
อ่ะเข้าเลยเหรอ
ก็แล้ว
เอาเลย
เข้าเลยเลยเดี๋ยวจะถามแล้ว
ก็แล้วแต่โอกาสแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มีแฟน
กระโถก่อน
เออมีงานติดต่อบ้างยังปางให้ไปออกด้วยกัน
มีค่ะมี
เออ
วาเลนไทน์พรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
เออ พรุ่งนี้ทำอะไร
บอกไป
พรุ่งนี้เนี่ยค่ะพรุ่งนี้ไม่มีงาน
อ๋อ พี่โอบเขาไม่มีงานเหมือนกันไปไหนหรอ
เออแต่โอไม่อยู่เมืองไทย ช็อต feel อีก
ไม่ไม่มีนัดหรอคะพรุ่งนี้ปราง
ว่างอยู่ค่ะ
อ่า
รู้สึกไงว่าหลายคนมองว่าวาเลนไทน์นี้เราจะไม่เหงาแล้ว
นี่แหละ
ก็ไม่เหงาทุกวันอยู่แล้ว
วายอันนี้บอกหรืออวดฮะหรือยังไง
ไม่เหงาอยู่แล้วเพราะมีเพื่อนดีๆครอบครัวน่ารัก
อ่าแค่มีความรักรอบตัว
ความรักรอบตัวเรา
เออ
ไม่ลุ้นไม่คาดหวังเลยค่ะอย่างที่บอกชอบความเป็นธรรมชาติไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะคะขอร้อง
เออแล้วสิบสี่กุมภาเนี่ยคุณจะได้เป็นช่อดอกไม้หรือต้นไม้หรือว่าอะไรฮะ
ก็ยังไม่รู้เพราะวันนี้ยังไม่ใช่วันที่สิบสี่ไง
แล้วอยากได้อะไรเราชอบอะไรต้นไม้
ไม่ไม่อยากได้อะไรเลยอยากขอแค่เวลาก็พอ
ต้นไม้ได้ไปแล้วไงตอนเออตอนเขามาให้นี่ไง
อ๋อ
ต้นไม้เขามีไว้แสดงความยินดีค่ะไม่ได้แสดงความรัก
เอ้ยแล้วแสดงความรักต้องทำยังไงอะแสดงความรักต้องทำยังไงหรอวิดีโอคอล
ไปกันบ้าน
ไม่รู้เหมือนกัน
เพลงประกอบดีมากเลยอ่ะ
คิดถึง
ไม่รอรอทำไม
เออ
ปางเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วปางก็พูดถึงเรื่องเวลาครั้งนี้ปางก็พูดถึงเรื่องเวลาอีก
เออ
แสดงว่าโอบเขาไม่ค่อยมีเวลาให้หรอ
ใช่คือสำหรับปาง ไม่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 ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาให้เรายุ่งมากด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็พยายามที่จะหาเวลาเจอกันอยู่แล้วหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่ากว่าจะพัฒนาอะไรได้สำหรับบางเวลาเป็นเรื่องสำคัญค่ะหมายความว่า
เออ อ่า
มันควรจะได้เรียนรู้กันและกันให้มากก่อนที่จะแบบตัดสินใจอะไร
สบายใจนะคุณปางว่าแบบว่าเออโอบเขาพูดก่อน เขาเหมือนแบบเปิดเกมรุกก่อนอะไรเงี้ย
ก็ดีพอที่ผ่านมาบอกให้เขาจีบแบบไม่จีบไง
อ่า
เขาก็เลยแบบ
ก็เป็นแบบนั้นไป
ไม่กล้า
แต่ว่าเรารู้รู้มาตลอดว่าจริงๆเขาก็มีใจให้เรา
ก็รู้แบบไม่รู้ไง
เออ เออกลิ่นกลิ่นมายังไง
ก็อยู่ตลอดไงไม่ไปไหนเลย
อ๋อเหรอคือเขาพยายามโทรหาเราตลอดทักทายทักถามตลอดหรือยังไง
แต่เป็นแบบเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกัน
เออทุกวันนี้ happy กับกับการแบบค่อยๆเป็นค่อยไป
ใช่บางอย่างที่บอกบางไม่ชอบให้ใครมาจีบบางแบบลุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบ เขาก็อยู่แบบเป็นเพื่อนเราให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบธรรมชาติดีจริงใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เวลาหันมาปุ๊บก็เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ไม่ได้เห็นตลอดแบบก็บอกอยู่ไม่ค่อยมีเวลา
เออเขาหรือเราไม่ค่อยมีเวลา
ทั้งคู่ทั้งคู่
เออ
เราทำงานเยอะเขาเที่ยวเยอะ
เออเออแล้วได้ดูได้ดูบทสัมภาษณ์เขาไหมว่าจุดเริ่มต้นเขา ได้มาเจอเราหรือคิดถึงเราเนี่ยคืออะไร
เขาบอกว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่าเขาแบบหาแบบนักแสดง เอ็ม วี ไม่ได้แล้วเขาแบบเปิดไอจีมาแล้วโผล่ขึ้นมาเป็นรูปเรา
อ๋อเรื่องที่ไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ใช่ไหมคะ
เออ
ก็เป็นพรหมลิขิตอ่ะ
เอาพูดเองเลยเหรอ พูดเองเลยเหรอ
พูดเล่น ก็ก็บอกว่าสไลด์ถ่ายไอจีเราเจอไงก็แสดงว่าแบบเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าไม่รู้
เออเออ แต่ว่าเราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่ามันคือพรหมลิขิตทำให้แบบมาเจอกัน
ไม่ตั้งแต่รู้จักกันเรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากกว่าหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบอย่างที่บางบอกเขาให้คำปรึกษาอะไรบางเยอะมากในฐานะแบบ ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่คุยกันเฉยๆค่ะ
เออ กำลังใจแบบว่าเขาเรียกการส่งเสริมด้านใจกันนะปางเขาส่งเสริมเรายังไงบ้างเพราะทำงานมันก็เหนื่อยบางทีมันก็ล้า
ก็
ตามค่ะ
ไปไหนเออ
เพิ่ม มาใหม่
เออ
กำลังใจเหรอคะ
ปวดท้องเนี่ยทางนี้เลย
ว่าพาราว่านี่แบบว่าพารา
ก็ให้กำลังใจคือส่วนใหญ่เขาก็เขารู้ว่าเราเจออะไรดราม่าเยอะส่วนใหญ่เขาก็แค่เป็นกำลังใจให้เฉยๆว่าแบบเออทำได้อยู่แล้วอะไร
เออ
มันมีแบบ feel อ้อนๆไหม
เออ
อ้อนๆแบบเราเหนื่อยอ่ะ
เสียงสามเสียงสี่อะไรเงี้ย
อ่ะลองโทรศัพท์ดู เออแกงอ้อนให้ดูหน่อย
เออ
ใครอ้อนใครเดี๋ยวหนู
ไปปาง
เขาอ้อนเราไง
เอาปาง
โอบอะอ้อนเราไหมหรือเราอ้อนโอบเอางี้อะ
ต้องตอบด้วยเหรอเนี่ย
ตอบเลยเราเป็นดารา ตอบหมดแหละดาราห้ามมีอะไรปิดบัง
เออ
เออ
เราอ้อนให้ดูหน่อย
ไม่เอา
อ่ะแสดงว่ามี แสดงว่ามี
ไม่มีไม่มีพอแล้วพอแล้ว
มีมีอ่ะแล้วปกไม่ปกติเราคุยกับเขาเราเราคุยน้ำเสียงแบบไหนปรางเช่นสมมติโอบโทรมาฮัลโหลปราง
ก็เสียงนี้แหละสวยอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เนี่ยอ่ะปากมาเลย
เขาบอกมีคำโอบบอกว่ามีคำเรียกเฉพาะสองคน
ไม่จริงไม่ยังไม่ได้ตอบอะไรทั้งนั้นพูดเถอะโกหก
ที่บอกหลังไมค์ค่ะ
พูดเถอะโกหก
พูดหลังไมค์ค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม มีไหมมีไหมล่ะ
อ่ะ แต่ว่ามี
มีไหมล่ะไม่จริง
แต่ว่ามี
จริง
เออ อีนี่ก็โป๊ะ
โป๊แล้วไม่มีค่ะเรียกกันปกติค่ะ
เออ นี่แหละโอบเหรอเรียกโอบ
ก็เรียกออกปกติ
งั้นถามการโอบได้ดูสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วไหม
อ่า
ได้ดูแล้วหรือยัง
ดู
เขาว่าเขาเขาเขายังไงบ้าง
เขาดู เขาเผื่อเขาดูอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ละครั้งที่แล้วเขาดูเราเขารู้สึกยังไงบ้างเขาชอบเราอยู่ไหมว่าที่เราขำขนาดนั้นน่ะ
เออ
ชอบอยู่แล้ว
สุดๆเรามันสาวรุ่นใหม่เออ
แป๊บนึงตอบขนาดนี้คำถามต่อไปถามว่าอะไรดีถ้าเป็นนักข่าว
คือ
เออ
จะถามอะไรอีกไม่มีอะไรจะตอบแล้ว
ก็ถามว่าเขาพอเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่แต่ เขาแซวเราว่าไงบ้างฮะ
แซวว่าอะไรหรอก็แซวว่าแบบจีบไม่ได้เราเลยหรอ
อ๋อ วันนั้นชาวเน็ตเป็นห่วงปางว่าวันนั้นผมร่วงไหม การม้วนผมแบบอะไรของเราอ่ะวันนั้นอ่ะ
ก็เป็นห่วงอยู่แต่วันนี้
เออ
ผมดูสวยอยู่
เออมันเขินเหรอพี่นักข่าวเขาขยี้เหรอหรือยังไงปราง
ก็เขาไม่ได้คอนเทนต์สักทีเขาก็ถามไม่อยู่
อ๋อ เขาไปขยี้เรา
พอเราตอบว่าเออโสดอยู่แต่จีบไม่ได้แล้วนะคะจบเลย
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่าไงเพราะว่าอกจีบอยู่
บอกว่ามีเจ้าของแล้วเนี่ยเหรอ
ก็คุยอยู่คนเดียว
ก็คุยนะคน
ไม่คือปกติเวลาคุยกับใครเนี่ยมันจะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้นการที่ปางบอกว่าจีบไม่ได้แล้วไม่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนกันแต่หมายถึงว่า
อ่า ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบคุยกับใครอ่ะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้นอ่ะขอคุยกับคนนี้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวว่างบอกใหม่
อ่า ก็ไม่นานหรอก
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
ว้าย แสดงว่าไม่ใช่คนคุยแล้วตอนนี้พัฒนาไปมากกว่าคนคุย
ก็เดี๋ยวพักอะไรยังไงเดี๋ยวบอกแต่ตอนนี้ยัง
เออ
หรือว่าหรือ เออหรือว่าพรุ่งนี้มันจะเปลี่ยนสถานะ
ก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ไงไม่รู้
อ่า
ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้ตื่นเต้นไหมแบบคนจับต้องเยอะเลยอ่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่เคยตื่นเต้นกับวันวาเลนไทน์เท่านี้มาก่อน
ทำไมมันมันอาการมันเป็นยังไงมันรออะไรหรือยังไง
คือไอเราไม่ได้รออะไรแต่คนทั้งประเทศรออะไรอยู่
รอ ไม่แต่มันกระชุ่มกระชวยใช่ไหมปาง มันดูปางกระชุ่มกระชวยมากกับวาเลนไทน์ปีนี้อ่ะ
ใช่คือปกติว่าวันวาเลนไทน์มันก็จะเป็นวันแบบวันแห่งความรักใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันลุ้นๆไงก็ไม่รู้
มันเริ่มหรือยังหมายความว่าจากความเป็นเพื่อนร่วมงานตอนเนี้ยปางเริ่มมีความรักให้กับโอบหรือยังคะ
โอ๊ย
มันตรงไปเหรอเขาถาม
อะไรอ่ะ
มันแรงไป
แรงไปเหรอ
นี่เก็บไว้เดี๋ยวฉันมีงานสัมภาษณ์อีก
เริ่ม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีงานเดี๋ยวหาประเด็นให้ใหม่ไม่ต้องกลัวตอบได้เลย
ไม่มันก็เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆพัฒนาแต่มันก็เป็นธรรมชาติดีหมายถึงว่าแบบ
เออ
มันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจากแบบเพื่อนร่วมงานมันก็แบบเออสนิทกันมากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางว่ามันก็แบบ
เออ เออ
มันไม่รีบดีชอบค่ะ
อ่าแต่เราก็เริ่มมีความให้ใจเขาแล้ว
ก็คุยอยู่คนเดียวก็ก็บอกเราไงว่าแบบโสดแต่ไม่ว่างแล้ว
เออ รักเขาแล้วเหรอคะ
ไม่พูดหรอก พอหรือยังได้หรือยังคอนเทนต์น่ะ
ยังไม่ได้เลยเลย
ยังไม่ได้เลยเลยเดี๋ยว
งั้นพรุ่งนี้ลงรูปสวยๆกันเดี๋ยวจะมาตอบข่าว
เออเออ
ลงรูปสวยๆนะ
ได้ค่ะไม่ว่างมีนัดแล้วพรุ่งนี้
อ้าว
สรุป
อ๋อไม่มีประโยคจบเหมือนกันที่แล้วก็จบเหมือนกันประโยคนี้
สรุป เออ คุณสรุปไว้ไง
ไม่มีงานแต่มีนัดแล้วค่ะ
อ่านัดกับใคร
มีอยู่คนเดียวก็เลยต้องไปกับคนนั้นค่ะ
เออ
โอเคไหม
เออหวานกี่โมงหวานกี่โมง
ขอคิดดูก่อน
นั่งดินเนอร์แล้วสลับกันถ่ายคนละมุมเงี้ยหรอ คอนเทนต์ซ้ำนะคลิปใหม่นะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ซ้ำแล้วหรอใช่ไหมนะ
มันซ้ำ คู่ถ่ายเราอย่าไปถ่ายอย่างนั้น
ก็เห็นเงา
เราแบบมุดไปใต้โต๊ะบ้างเราเซลฟี่ไหมเออ
เอาละเดี๋ยวก็รู้
พรุ่งนี้
ปล่อยฉันไปเถอะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมเอาแค่นี้
ไม่ไหวแล้วไม่
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหม
ผมค่ะผมยุ่งค่ะช่างผมมองแล้วค่ะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมคะปาง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อ่าเล็กๆโอเคโอเค
ได้ได้ถ่ายรูปแล้วสรุปอันไหนเรื่องจริง
ไปไปไป
อันแรกหรืออันหลัง
ไม่รู้
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้ปางกล้องนี้จ้า
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนึง
แฮชแท็กหวานกี่โมง
เออ
หวานกี่โมง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
อะไรกัน